ตาแล้ว ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับ แล้วก็ชุดที่สามนะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ หนึ่ง สอง หรือสามดีครับ ติ๊กตอก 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 พอเสร็จเราก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้ของที่หนึ่งถือว่าเป็นยังไงบ้างครับ ถือว่ามีอะไรที่ปังพอตัวเหมือนกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณทำอะไรรอบคอบนิดนึง มีระเบียบต่อชีวิตนิดนึงจิตใจโฟร์ความรักดีหน่อยครับ รับรองดวงจะปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะจ๊ะตัวเองค่ะ มาที่ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่สองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ โดยรวมมันก็มีอะไรที่เป็นที่สุดแล้วก็ ปังมากพอตัวเหมือนกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณ บริหารเสน่ห์และภาพลักษณ์ให้ดีครับชัดเจนในเป้านิดนึงซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายหน่อยครับ รับรอง ปังมากๆพอตัวอยู่เหมือนกันนะจ๊ะครับผม มาที่ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่สามนะครับ เป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับ โดยรวมมันก็มีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับอยากได้อยากให้ดูดวงกับด้านดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องมีความเป็นผู้นำนิดนึงแล้วก็บริหารอารมณ์อย่าอารมณ์สองขั้วแล้วอย่าเหวี่ยงเก่งนะครับ แล้วจะปังเองนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีปานนี้นะครับ แต่ตีอยู่ชุดไพ่นะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สาม เอ็นนะครับจะขออนุญาต ตีไปที่ ชุดที่สองเด่นสุดนะครับพระอาจทำให้เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่า ชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าหัวใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดลงรายการโปรด กดเปย์ขวาแจ้งด้วยครับ และใครยังไม่ได้กดติดตามอาจารย์ก็รบกวน กดติดตามพี่จัดสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์จีรพัชร์ จรกรหมอดูมิจิมี่ สวัสดีครับ